สำหรับชาวราศีธนู อย่าเลื่อนผ่าน คลิปนี้ คำทำนายวันนี้ อาจจะเป็นคำเตือนครั้งสุดท้ายจากจักรวาลก็ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเพราะผ่านเข้าช่วงกลางปีไปแล้ว ราศีธนูต้องบอกว่าเป็นชาวราศีแห่งนักบุกเบิก ผู้ที่ไม่ยอมหยุดนิ่งผู้ที่รักในความยุติธรรม เรื่องเดินทางในช่วงเดือนนี้เนี่ยกรกฎาคมเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีธนูจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของงานเรื่องของการ บางท่านไม่ไปไหนเลยอยู่แต่กับบ้านอันนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ถูกบังคับให้ต้องเกิดการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแล้วจะ โชคดี เรื่องของงาน จะมีปัญหาอยู่บ้างแต่เรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้ เลิศที่รักขารวย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไม่ว่าจะเป็นเทวดา กำลังมองเห็นสิ่งต่างๆกำลังวางแผน ให้ใกล้ที่สุดเร็วที่สุดสั้นที่สุดให้กับชาวราศีนี้ เพราะฉะนั้นอย่าท้อกลางทางหลายๆท่านอาจจะรู้สึกท้อ แต่คลิปนี้บอกว่าอย่าท้อให้หาความรู้เพิ่ม